การติดตามประเมินผลโครงการในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 รวมทั้งสิ้น 16 โครงการ ค่าครุภัณฑ์ ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง จากบัญชีโอนเงินงบประมาณเหลือจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 หน่วยงาน สำนักปลัดเทศบาล 1. ระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด จำนวน 16 จุด งบประมาณอนุมัติ 2 ล้านบาท อยู่ระหว่างดำเนินการ ร่าง TOR 2. ปรับปรุงห้องประชุมสภาเทศบาล งบประมาณอนุมัติ 2,200,000 บาท อยู่ระหว่างกำหนดราคากลาง 3. เครื่องออกกำลังกาย ฟิตเนส งบประมาณอนุมัติ 340,000 บาท จ่ายจริง 339,979 บาท กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ 1. ติดตั้งเสียงไร้สายภาครับพร้อมอุปกรณ์และค่าติดตั้งจำนวน 10 จุด งบประมาณอนุมัติ 480,000 บาท จ่ายจริง 480,000 บาท กองช่าง 1. ซ่อมแซมถนนคอนกรีต หลังสมาคมส่งเสริมสวัสดิการสังคมท่าเรือ งบประมาณอนุมัติ 120,000 บาท อยู่ระหว่างดำเนินการ 2. ก่อสร้างถนนคสล.ชลประทานฝั่งซ้าย 12 ซอย 1 บ้านนางสิริพร งบประมาณอนุมัติ 466,000 บาท อยู่ระหว่างดำเนินการ 3. ปรับปรุงสวนเฉลิมพระเกียรติร.9 ถนนรอบสนามฟุตบอล งบประมาณอนุมัติ 536,000 บาท อยู่ระหว่างดำเนินการ 4. ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมท่อระบายน้ำ บริเวณถนนอยู่แล้วรวยซอย 1 งบประมาณอนุมัติ 198,000 บาท จ่ายจริง 198,000 บาท 5. ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมท่อระบายน้ำ บริเวณถนนอยู่ละรวยซอย 3 งบประมาณอนุมัติ 185,000 บาท จ่ายจริง 185,000 บาท 6. ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณถนนพระแท่นซอย 13 ซอยบ้านนายมี งบประมาณอนุมัติ 597,000 บาท จ่ายจริง 596,000 บาท 7. ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณถนนแสงชูโต 5 ซอย 1 งบประมาณอนุมัติ 180,000 บาท จ่ายจริง 180,000 บาท 8. ปรับปรุงถนนแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนพระแท่น 13 งบประมาณอนุมัติ 497,000 บาท จ่ายจริง 497,000 บาท 9. ปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยว งบประมาณอนุมัติ 334,500 บาท จ่ายจริง 134,000 บาท 10 เครื่องเด็กเล่น งบประมาณอนุมัติ 1 ล้านบาท อยู่ระหว่างดำเนินการ กองการประปา 1. ก่อสร้างหอถังสูง คสล ขนาด 250 ลูกบาศก์เมตร พร้อมปรับปรุงระบบสูบน้ำ 9 หลัง งบประมาณอนุมัติ 6,035,000 บาท จ่ายจริง 6,030,000 บาท กองสวัสดิการสังคม 1. เครื่องตัดหญ้าแบบข้อแข็งจำนวน 2 เครื่อง งบประมาณอนุมัติ 19,000 บาท อยู่ระหว่างดำเนินการ